ทีนี้มาดูข้อที่ 6 ค่ะ ข้อที่ 6 เขาบอกว่ามีเหรียญ10 บาทกับเหรียญ50 สตางค์รวมกันได้ 120 บาทนะคะ นับเหรียญได้มากกว่า 69 เหรียญจะมีเหรียญ10 บาทได้มากที่สุดกี่เหรียญนะคะ โจทย์นี้ดูดีๆนะคะ ข้อนี้เขาบอกว่านับเหรียญได้มากกว่า 69 เหรียญนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นถ้าเราอยากจะคิดเนี่ย เริ่มต้นที่คิดที่มันเท่ากับก่อนเลย มันจะได้ดูง่ายๆนะ เพราะฉะนั้น 2 เหรียญ นับเหรียญทั้งหมดเนี่ยให้คิดว่าเป็นเท่ากับ 69 ก่อนนะคะ นับเหรียญได้ 69 แล้วรวมเงินได้เป็น 120 นะคะ ก็จะเป็นดูวิธีตรงก่อนนะคะ สมมุติว่าให้ x ให้ 10 บาท มี x เหรียญ นะคะ ให้ 10 บาทมี x เหรียญแสดงว่า 50 สตางค์ มีกี่เหรียญคะ มี 69 ลบ x ถูกไหม ถูกไหมคะอันนี้ครูใช้แบบกรณีที่ใช้ตัวแปรเดียวไม่ได้ใช้แบบ2ตัวแปรนะคะทำให้ดูก่อน แสดงว่าคิดเป็นเงินเท่าไหร่คะ จำนวนเงิน มูลค่าแต่ละเหรียญคูณกับจำนวนเหรียญก็เป็น 10x บาท ถูกไหมคะ ส่วนข้างนี้ก็จะเป็น 50 สตางค์มันคือ 0.5 บาท ถูกไหมคะคูณกับ 69 ลบ x ถูกไหมคะสองส่วนนี้จะต้องมารวมกันให้กลายเป็น 120 บาท ถูกไหมคะ ดำเนินการ 10x บวกกับ 0.5 คูณกับ 69 ลบ x นะคะ เท่ากับ 120 บาทนะคะ หลังจากนั้น แก้สมการหาค่า x ค่ะ ก็จะกลายเป็นเอา 0.5 คูณเข้าทั้งหมดเลยเป็น 10x บวกกับ 5 9 45 ใส่ 5 ทด 4 5 6 30 บวก 4 เป็น 34 ทศนิยม 1 ตำแหน่งเป็น 34.5 นะคะ แล้วลบด้วย 0.5x นะคะ คูณเข้าเช็คเครื่องหมายด้วยนะคะ เป็นลบนะคะ เท่ากับ 120 นะ หลังจากนั้นคู่นี้เราสามารถ ยุบรวมกันได้นะคะ ก็จะเหลือกลายเป็น 10x ลบ 0.5 ก็จะเหลือ 9.5 เหลือเป็น 9.5x บวกกับ 34.5 นะคะ เท่ากับ 120 หลังจากนั้นย้ายข้างค่ะ ย้ายข้างไป ลบเหลือ 9.5x เท่ากับ 120 ลบกับ 34.5 ลบกันแล้วเหลือเท่าไหร่คะ ลบ 34.5 เหลือจุด5ก่อนเลย เหลือ 5 เหลือ 6เป็น8ถูกไหมคะเป็น10ทด1 10ทด1 11 12เพราะฉะนั้น x ก็จะเท่ากับ 85.5 หารด้วย 9.5 นะคะเลื่อนจุดค่ะ เลื่อนจุดถอยหลังทั้งตัวหารและตัวตั้งนะคะก็เหลือเป็น855หารด้วย95เท่ากับเท่าไหร่ล่ะคะ หารแล้วเท่าไหร่95คูณอะไรคะน่าจะใกล้ๆกับ95น่าจะคูณประมาณ9 9 5 45ใส่5เท่า4 9 9 9 81บวก4เป็น85ลงตัวพอดีเป๊ะเลยก็จะกลายเป็น9เพราะฉะนั้นหมายความว่า x คือเหรียญ10 บาทถูกไหมคะ x คือเหรียญ10 บาทมีอยู่9เหรียญในกรณีที่ คิดเป็นเท่ากับ69เหรียญแต่เขาต้องการว่าจำนวนเหรียญให้มันมากกว่า69แสดงว่าเราจะต้องลดจำนวนเหรียญ10ลงมาถูกไหมคะลดจำนวนเหรียญ10ลงมาเพื่อให้เหรียญ50สตางค์มากขึ้นถูกไหมคะเพราะฉะนั้นข้อนี้เขาบอกว่า จะมีเหรียญ10มากสุดกี่เหรียญก็จะได้แค่8เหรียญนะคะไม่ใช่9เหรียญถ้าเป็น9เหรียญมันจะมีจำนวนเหรียญนับจำนวนเหรียญแล้วได้เป็น69เหรียญพอดีถูกไหมคะไม่ตรงตามเงื่อนไขที่เขาต้องการให้มีเหรียญมากกว่าถูกไหมคะ อันนี้ก็ได้คำตอบไปแล้วมีอีกวิธีหนึ่งค่ะคือใช้ช้อยนี่แหละตัวเลือกนี่แหละไปตรวจสอบโจทย์เลยนะคะ สมมุติว่า จากตรงนี้นะคะสมมุติว่าถ้า มีเหรียญ10 7เหรียญ นะมีเหรียญ10 7เหรียญก็คิดเป็นเงิน70บาทถูกไหมคะคิดเป็นเงิน70บาทแล้วไงต่อคะ70บาทขาดอีก50บาท50บาทต้องเป็นเหรียญ50สตางค์ถูกไหมคะ50บาทเป็นเหรียญ50สตางค์แสดงว่ามีเหรียญ50สตางค์กี่เหรียญคะ50บาท1บาทมี2เหรียญ50บาทก็มี100เหรียญถูกไหมคะอันนี้คือเหรียญ50สตางค์นะคะเป็น100เหรียญทีนี้มาดูช้อยข้อที่2ช้อยข้อที่2มีเหรียญ18เหรียญก็แสดงว่ามีเงินอยู่80บาทถูกไหมคะ80บาทหักจากทั้งหมดเหลืออยู่40บาทที่จะต้องเป็นเหรียญ50สตางค์ถูกไหมคะ40บาทเป็นเหรียญ50สตางค์แสดงว่ามีเหรียญ50สตางค์ทั้งหมดกี่เหรียญคะ80เหรียญถูกไหมคะ ถูกไหมคะ40บาท1เหรียญ1บาทมีอยู่2เหรียญเพราะ40บาทก็มี80เหรียญนะคะเขียนคู่กันไว้เลยจะได้มองดูง่ายๆต่อไปถ้าเป็น9เหรียญเหรียญ10มีอยู่9เหรียญ เหรียญ10มี9เหรียญก็คิดเป็น90บาทถูกไหมคะคิดเป็น90บาทแล้วยังไงต่อคะ90บาทขาดอีก30บาท30บาทคิดเป็นกี่เหรียญคะ60เหรียญ ถูกไหมคะ อันนี้10บาทไอ้10เหรียญก็คิดเป็น100บาท100บาทขาดอีก20เหรียญไอ้ขาดอีก20บาท20บาทก็คิดเป็น40เหรียญทีนี้มาดูเงื่อนไขค่ะว่าข้อไหนที่มันตรงตามเงื่อนไขที่โจทย์ให้มา นับเหรียญได้มากกว่า69เหรียญอันนี้ไม่ถึง69ค่ะถูกไหมคะได้50อันนี้69พอดีไม่เกินถูกไหมคะ2ข้อนี้เกินแต่เขาต้องการ ได้คำตอบที่เหรียญ10ได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นมากที่สุดระหว่าง7กับ8ก็จะเป็น8เหรียญโอเคนะคะสำหรับข้อนี้ เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ